ไปไหนมาย่า หนูมาคนเดียววะนี่ สามีหนูไม่ไหนสามีหนูไม่ไหน
หนูก็ เงาเงาค่ะแม่ช่วงนี้
สามีหนูเหรอค่ะมาน้องนั่นน่ะนะห้างนะฮักน่ะ
แยกทางกันค่ะแม่
อ๋อแยกทางชั่วคราวหรือถาวร
ถาวรเลยคืออยู่ดีก็ไปเลยไอ้กะ
ไม่ได้ผิดกันย่า
ไม่ได้ผิดกัน
ชีวิตคนเฮาก็ย่าน้องบอกว่าจะเป็นกระเทยตุ๊ดแต๋วทอมดี้พ่อใจไม่ยิงน่ะความรักถึงมันถึงที่สุดเราก็ต้องปล่อยวางบอก
แม่นแม่
มันจะมีอย่างจีรังยั่งยืน
เขาก็เป็นกระเทยอะเนาะก็คือแบบกระเทยไม่ยิงพ่อใจกับเหมือนเดียวกันนะ
ฮะ กระเทยได้ยากกว่ากะอีก
กระเทยนี่มีเปอร์เซ็นต์
รักเอ่ยเตยหอมรักแท้อยากจะมีแต่ว่ะ
มาได้เนาะมาแต่หรอก
เขาพอเจ้ามูรอบข้างเขาเหรอ
แม่นมาแต่สักคนแหละแม่
ก็เนี้ยกระเทยมันจะมีคำว่าความรักเป็นได้พ่องบ่าวรอก็ได้อยู่คำว่าก็ได้อยู่ก็คือบ่ได้นั่นหรอ
แม่นมาได้ ก็ได้อยู่ยากก็เหมือนมโนไปคนเดียวอย่างเนาะแม่เนาะเหมือนแบบ
กระเทยมันเป็นคำว่ามโนมันนางมณีนางหวังมโนกระเทยถึงว่า
แม่น คิดแบบคิดไปเองเนี่ย
พ่อใจยิ้มเพิ่มมาได้ก็ไปตุ๊เป็นตะเล่าพ่อใจซอบพ่อใจใครได้อี
แม่น แม่น
กระเทยมันต้องเป็นคนที่มโนเก่ง
ที่จริงแบบว่าเส้นอ่านเนาะ
ฮะ
ความจริงนี่ก็คือแบบผู้ชายแบบเข้ามาเพื่ออย่างเงี้ยมันมีหลายสิ่ง
พ่อยิ้มเพื่อมาได้ก็ตีโพยตีพายเก็บไปฝันไปโพธนาแบบมั่นใจพ่อใจแชทหามาได้อ่ะ
แม่น เข้ามา จะฮักกาก็ว่ายังใดหรือแบบ
อ๋ออันนี้นะเจ้าอีแม่นี่บักเกยมโนเลย
ลองไปตัวเก้า แม่สวัสดีค่ะ
แม่บักเกยมโน
มันว่าให้ตัวเก่า
บอกดูว่าคือแม่นะ
แม่นแต่ละ
ก็ใจมาบีบมานวดมาเอาดอกมงดอกไม้ให้
เมื่อ
เป็นมโน
โอ้แล้วแม่ละอ้ายมีไหน
ว่าเปิ้นชอบเปิ้นหา
ไอ้หยัง
อ้ายอ่ะกูที่แม่ถ่ายคลิปนะมีไหนมาหันนะ
ไอ้เหวิน
แม่น
นะมโนไปคนเดียว
ไอ้เหวินก่อน
มีไหนนะ
หายไป 3 วันละ
ไอ้เหวินเก่าไปห้างก่อนไอ้เหวินไปทำงานเพิ่นไอ
หายไป3 วันแล้ว
วกมาเรื่องกลุ่มละ
หายไป3 วันละฮะ
เจ้า
ถ้าแม่เขาบอกว่าแม่เขาเป็นพี่น้องกันหนูจะเชื่อวะ
มโนไปคนเดียวไง
ขนาดนี้บาดใจแล้วก็แม่หันไปด้วยกับกู้วันแล้ววันนี้แม่มาคนเดียวอยู่ในโสดใด
มาคนเดียวที่ไหนไอ้โตตรงมาตัวนี่เหรอ
ก็อู้ถึงอ่ะคืออ้ายผมมาตุยอ่ะแม่นความหมายอ่ะ
ที่จริงต้องเอามาตัวแม่นก่อน
น้องมันต้องเอาไปตัวตลอดเวลาอย่ะ
ก็เป็นแฟนกันใน feel แฟนหรือ feel แบบยี่ต้องไปด้วยกันกับแม่ผัวเมียอ่ะเนาะ
ก็ว่ากันต่ออีเฮ้ย
โทรจวนเปิ้นแล้ว
แม่นโทร
พ่อใจ
เปิ้น
จวน
ปฏิเสธ
มาก็ใจปฏิเสธ
พ่อใจปฏิเสธเจ้า
ก็ได้รับโทรศัพท์กันนะ
วันแม่กับมโนแม่ก็เหมือนพี่ปันอู้อย่า
ถามว่ามโนก็เหมือนเขามาจีบแต่เขาแต่บ่แต่บอกหูอ่ะ แม่ควรจะมีแฟนก่อแม่ถามน้องในฐานะมาเป็นแบบกระเทยคุณแม่กับกระเทยคุณลูก
ถ้าเป็น ลูกนี่ลูกแบบว่าเอาเลยค่ะแม่ก็คือความสุขของเฮาไอ้กะ คือมโนแบบมโนแบบเกี่ยวกันคือเอาไว้ก่อนแม่
แม่กลัวเขาจะละแม่ไง
มาละลอก
เขามีลูกเขาบ่ได้ไงเธอ
เอาไว้ก่อนแม่
คือเขามีมดลูกนะเขา
เอาไว้ก่อนคือหมายถึงว่าเอาไว้ก่อนเอกะก็ได้เป็น feel แฟนไว้ก่อน
เอาไว้ก่อนอย่ะ
แม่นเอาไว้ก่อน เอาเลยค่ะ
หนูหู้จักเหวินก่อน
เพราะว่าเปอร์เซ็นต์เขาเป็นกระเทยอย่างแม่สอนหนูย่า
หนู หู้จักเหวินก่อนแม่ก่อน
แม่ให้เราเป็นพี่เป็นน้องกันนะก่อนเอกาเจอกันกินเหล้ากันอีบะได้
เขาได้กอดละ
แม่น เป็นพี่เป็นน้องกันกินเหล้า
เดี๋ยวนี้ฉันจะต้องมีแฟนยะเป็นโสดมาได้กะ
แม่น เป็นโสดมาได้ค่ะแม่
วัย40ไปต้องเป็นโสดนะ
ความรักกระเทยเนี่ยแม่มันมาเหมือนกัน
ไปโสดจะใด
ฮะ
ไปโสดได้ยังไงเอาไปเลย
แม่โสดมาได้หรอก
ไม่ได้เชียร์เวิร์นยะ
เอาเลยน้องเหวิน
ความรักกระเทยมันสั้นเหมือนแม่อู้เอกา1 ปีของชะนีอ่ะเหมือนแบบของกระเทยนี่เหมือน10 ปีอ่ะ
รักเอ่ยเตยหอมอมตะนิรันดร์การนิจนิรันดร์
แม่น แล้วของ
นิรันดรยะ
กระเทยนี่ต้องเอาก่อนเลยเอาเลยค่ะ
จดกันเนี่ยก่อนยะ
แม่นได้มาได้ก็ต้องเอาไว้ก่อน
จดเฉก่อนเรื่องความรักก็ว่ากันยะบอ
แม่น
จดเลยค่ะแม่อันมาได้เอาไว้ก่อนเลย
จดไว้ก่อนเลย
อันเบิร์นแม่แรงนี่ไอเบิร์นมาบ้านมาถ่ายคลิปปั๊บ ล็อกเข้าห้องเลย
เออแม่เอาเลยค่ะ
ลากเข้าห้องเลยเอาขากีบแอลเลยเนาะ
ก็ถ่ายคลิป มาต้องถ่ายหมดเนี่ยก็ได้จดไว้ก่อนแล้วก็ปิ๊กมาถ่ายทำไม
อันนี้กระเชียร์เนาะชะนีนี่ก็แรงเนาะเชียร์จดกันเดี๋ยวก่อนไง
สนับสนุนค่ะแม่เอา
จ
ถ้ามาจดก่อนนี่พลาด
ก่อน ถ้าเอามาเอา
ดกัน
นะ
จะมาได้
เดี๋ยวก่อนก็คบ
เหมือนแม่บอกว่ามาเอาก่อนมาได้ต้องเอาเขาเป็นกระเทยกับความรักเหมือนมันจีรังจดเลย
จดกันเดี๋ยวก่อนแล้วก็เอา
แม่นจดแล้วก็เอา
จด กันก่อนแล้วก็ค่อยคบ
แล้วก็ให้คบแม่แล้วก็เอาเลย
ไม่ได้เล่าให้ฟังเนอะเบิดก็ล็อกเข้าห้องละ
เขาห้ามบูไปฟังนะ
ล็อกเลย
มาถึงว่าเวิร์นบัตรไทยคลิปไทยเคิร์ฟแล้วจดกันเดี๋ยวก่อน
แม่ แม่น
แล้วก็ค่อยคบกัน
ว่าอันกระจุ
มาถึงปุ๊บก็อีไปเลย
โอนไปเวิร์นเขามาถ่ายคลิปในห้องนี่แอนและตั้งกล้องไว้เห็นสักกำแล้ว
แม่น
เดี๋ยวก่อน
เข้าโอ๊ย
ใครจะเซตไผ่วะเวลาเนี่ย
ถ้าอย่าเซตไผ่อ๋อ
ฮะ
ไผ่จะเซตไผ่ไปเดี๋ยวเนี่ยข้าเจ้าจะเซตเขาหรือ้เขาจะเซตข้าเจ้า
โอ เขาต้องเอาให้มันเซ็ตกะ
ฮะ
เขาต้องเอามันเซ็ตกะ
ฮ่าไผ่จะเซตไผ่ไปเดี๋ยวนี้อ๋อ
มันเซ็ตเฮากะ
ฮะ
มันเซ็ตเฮาไปคือมือมา
มันต้องเซต
เราเป็นผู้หญิงนะเราจะแบบ
เราเป็นแม่ยิงแม่มา
ไปได้
โอ้
ได้
ยังไงเขาต้องเอาก่อน
มันต้อง
กันลอกเลยเหรอ
เขาต้องลุก
กัน
เรา
ก่อน
ลอกเลยบอ
ต้องเซตมันเนาะ
กันลอกเลยบอกันลอกเลยบอ
เพราะการล็อกนี่คือมันต้องเซตเฮาก่อน
อย่ากะ
แล้วก็เอาก่อนเลย
กันลอกอีเลยอ่ะ
แม่น
โอ้ไปให้ขวบเต่าขึ้นก่อนกะ
เต้าควบย่า
นะ
เต้าควบ
ชะนีแรงเนาะชะนีแนะนำแรงจริง
สักกำล้ออย่าอันนี้กับเซียเนาะที่เซียดีเนาะ
เชียร์ดีหลอด
เอาเลยจดก่อนเลย จด